สวัสดีครับ เอฟ ซี ของดาวเรืองสายทองครับ โครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดครับ วันนี้อาจารย์สังคมสายทองมา เยี่ยมแปลงของคุณปุ้ยนะครับ ที่อำเภอ ศรีวิไลนะครับ อยู่ภูทอก เพราะว่าแปลงนี้นะครับ ปลูกไว้ทั้งหมด เจ็ดพัน นะครับ ด้านล่างก็มีนะครับ แต่ว่าที่มาเยี่ยมนี่ก็ประมาณ สามถึงสี่พัน ต้นนะครับ เพื่อมาดูว่าหลังจากที่ฝนตกหนักนะครับ แล้วผ่านพายุฝนมาแล้วเนี่ย อัตราการเจริญเติบโตเป็นอย่างไรบ้างใน สามสิบ วัน ครับท่านใดที่ปลูกดาวเรืองฝ่าฝนนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ถ้าเกิดมีน้ำเซาะ ต้องยกร่องให้ได้อย่างนี้เลยนะครับ ยกร่องขึ้น แต่เนื่องจากว่าแปลงนี้นะครับ ที่เคยถ่ายทำไปนะครับว่า เจ้าของแปลงได้ไปเก็บ เก็บ ต้นกล้านะครับ เนื่องจากว่ามันไหลหนีนะครับ แล้วก็เอาต้นกล้ามาเสียบกลับคืนตอนนี้ก็อัตราการเจริญเติบโตกำลังจะสมบูรณ์นะครับ กำลังจะสมบูรณ์ขึ้นนะครับ ยอดเยี่ยมมากครับสวัสดีครับคุณปุ้ยครับ
สวัสดีค่ะ
เออดมชมผลงานตัวเองเป็นจังไหนน้อ คือว่ามื้อนี้
ค่ะ
เออ
ไอ้นี่ขึ้นมาแน่ค่ะ
ดีขึ้นมาแน่เนาะ
ค่ะ
อ่าโอเค หลังจากที่ไปเก็บ ต้นกล้า
จ้า <laughs> ทึ่งทึ่งไอ้ไปน้ำน้ำทึ่งมันอันนี้ตายเนี่ยแล้วเปื่อยตายค่ะ เพราะว่าฝนมันหลาย
อืมอากาศอยู่ภูทอกเนาะ
ค่ะ
นี่เฮาอยู่ตีนภูทอกเลยว่าสันซา
ค่ะ
อ่า ปลูกมา
ฝนดี
อันรุ่นรุ่นนี้ร่วมมูกันปลูกได้สองหมื่นห้าพันต้นพอดีเนาะ
ค่ะ
ครับ แล้วก็แม่สวนก็เอามาลงของเจ้าของเจ็ดพันแต่ว่าทั้งผุนงามเนาะคุณปุ๋ยอยู่
ค่ะ
ทั้งผุนงามอยู่
มันผลงานนะคะ
อืม อันนี้ก็ขึ้นคู่มาแล้วก็น้ำก็ไหลหนีก็ขึ้นอีก ก็น้ำก็
สี่รอบเลยได้ค่ะสามสี่รอบแล้ว
สามสี่รอบ
มัน
เอาอดเอา <laughs> อัน ถือมันกำลังสีจอดอกเนาะ ก็ต้องบำรุงขึ้นมาให้มันดีๆกะตอนนี้ก็บำรุงได้ดีแล้วนะครับ อย่างนี้นะครับท่านที่กำลังดูนะครับว่า ถามว่าปลูกหน้าฝนบางส่วนเนี่ย ทำไมต้นไม่สูง คือมันขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศว่าเราโดนฝนมากมายขนาดไหนในการกดอากาศ ความชื้นในอากาศสูงเนี่ย บางทีมันก็เป็น เป็นอุปสรรคต่อการปลูกดาวเรืองเพราะฉะนั้นในการปลูกดาวเรืองไม่ใช่ว่าจะมีความราบรื่นเสมอไปนะครับ แต่ถ้ามันมีอุปสรรคแล้วเราพยายามแก้ไข เราก็สามารถที่จะได้ดอกได้เหมือนกันนะครับ อ่าคุณปุ้ยอันเซิ่นส่วนเพื่อนเนี่ยมาโซเหลน้ำกันเรื่องดาวเรือง
ใครสนใจก็มาด้วยค่ะปลูกดาวเรืองกับอาจารย์สังคมสายทองค่ะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นเอ่อ เพิ่นมีพี่เลี้ยงคอยดูแลแล้วก็มีต้นกล้าให้
เออโดยเฉพาะอาจารย์มาดูเหลือเกิน
จ้ะ <laughs> ลูกสวนนี่ว่าอยากให้มาบันไดมาดูว่าซั่น <laughs>
นั่นอีกท่านหนึ่งนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าสวัสดีพี่ใหญ่ ครับนั่นคือสามีของคุณปุ้ยนะครับนี่ก็คือเจ้าของสวนอีกสวนหนึ่งอันมันเป็นตะไดน้ำเขาบ่ล่ะครับ อาจารย์คือจังเห็นต้นน้อยๆนึงก็คือจังออกดอก
มาหลังก็มูค่ะ
<laughs> นี่ก็เจ้าของสวนนะครับอีกสวนหนึ่งนะครับที่ปลูกด้วยกัน นี่นะครับพวกเรามาร่วมกันปลูกนะครับเพื่อสร้างความสามัคคีและก็รุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดนะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วพวกเราก็จะมีดอกขายนะครับและโดยเฉพาะใครที่ทำต่อเนื่อง ปลูกทุกสี่สิบวันสี่สิบวันเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงไปก็จะได้ตัดขายทุกสี่วันนะครับอ้าวขอให้โชคดีเด้อคุณปุ๋ยเด้อครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับครับโครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก แปด เก้า แปด เก้า ห้า อาจารย์สังคมสายทองยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะครับมาปลูกดาวเรืองด้วยกันนะครับ มีพี่เลี้ยงมีต้นกล้าพันธุ์ดีและ มีตลาดรองรับตลอดปีนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ